มสธ.คือสายชล เย็นยนหยาด ศึกษาศาสตร์คือบ้านอันสุขศรี บ้านริมน้ำฉ่ำรักสามัคคี ฝากชีวีจิตวิญญาณในบ้านเรา36 ปีเมื่อเทียบกับชีวิตของคนเรา เปรียบได้กับวัยที่มากด้วยพละกำลัง มากมายด้วยสรรพความรู้และประสบการณ์ ที่จะพัฒนาชีวิตและเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิตและครอบครัว เฉกเช่นเดียวกับสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช 36 ปีที่อยู่เคียงข้างสถาบันแห่งนี้ ด้วยความมุ่งมั่นและมั่นคงในปณิธานเดียวกันกับมหาวิทยาลัย คือมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพของประชาชนคนไทย เพิ่มพูนวิทยาฐานะแก่ผู้ประกอบวิชาชีพ และขยายโอกาสทางการศึกษาต่อสำหรับผู้สำเร็จมัธยมศึกษา โดยยึดมั่นในระบบการศึกษาทางไกล เพื่อสนองตอบต่อการศึกษาได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องเข้าชั้นเรียนตามปกติ ปฐมบทของสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2522 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การศึกษาต่อเนื่องแก่บุคลากรครู ผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามโรงเรียนในชนบทที่ห่างไกล เพื่อเพิ่มพูนความรู้และวิทยาฐานะ โดยได้รับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้น ในการสมัครเข้าเป็นนักศึกษา หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต แขนงวิชาหลักสูตรและการสอน วิชาเอกประถมศึกษาและมัธยมศึกษา มากกว่า 100,000 คน ในระยะต่อมาจากความสำเร็จดังกล่าวทำให้เป็นที่สนใจของคณะครูและผู้บริหารสถานศึกษา ที่ต้องการพัฒนาตนเองเพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ จึงได้จัดตั้งแขนงวิชาบริหารการศึกษาขึ้น เป็นแขนงวิชาที่สอง จากความสำเร็จของสองหลักสูตรแรกที่เปิดสอน ทำให้มีการเปิดแขนงวิชาอื่นๆเพิ่มขึ้นตามลำดับ การดำเนินงานในระยะเริ่มต้น สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ ได้รับเกียรติอย่างสูงจากอาจารย์ที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์การทำงานจากหน่วยงานภายนอก มาช่วยในการเขียนเอกสารการสอน เป็นวิทยากรในรายการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ การสอนเสริม การสัมมนาเสริม และการอบรมเข้ม อันเนื่องมาจากคณาจารย์ประจำยังมีจำนวนไม่มาก เมื่อเทียบกับจำนวนนักศึกษา ในรอบนักษัตรที่2ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี สังคม และสนองตอบต่อความต้องการด้านบุคลากรทางการศึกษาที่เพิ่มมากขึ้น สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ ได้ดำเนินการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักสูตรเพิ่มเติมหลายหลักสูตร ได้แก่หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต 1 ปี ที่เปิดสอน 1 หลักสูตร คือหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตแขนงวิชาหลักสูตรและการสอน สำหรับหลักสูตรปริญญาตรีต่อเนื่อง 2 ปี เปิดทำการสอนใน 4 แขนงวิชา คือแขนงวิชาการวัดและประเมินผลการศึกษา แขนงวิชาการแนะแนว แขนงวิชาการศึกษานอกระบบ แขนงวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ส่วนระดับบัณฑิตศึกษา เปิดสอนใน 6 แขนงวิชาคือ แขนงวิชาบริหารการศึกษา แขนงวิชาหลักสูตรและการสอน วิชาเอกปฐมวัยศึกษา วิชาเอกภาษาไทย วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ศึกษา วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาเอกสังคมศึกษา และวิชาเอกการอาชีวศึกษาและการงาน แขนงวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา แขนงวิชาการวัดและประเมินผลการศึกษา แขนงวิชาการศึกษานอกระบบ และแขนงวิชาการแนะแนวและการปรึกษาเชิงจิตวิทยา สุดท้ายคือระดับดุษฎีบัณฑิต เปิดสอนใน 5 วิชาเอก คือ วิชาเอกบริหารการศึกษา วิชาเอกหลักสูตรและการสอน วิชาเอกจิตวิทยาการแนะแนวและการปรึกษา วิชาเอกการศึกษาทางไกล และวิชาเอกประเมินผลการศึกษา สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มุ่งมั่นที่จะพัฒนาหลักสูตรและบุคลากรทางการศึกษา ควบคู่กับแนวทางการเรียนการสอนในระบบทางไกล ด้วยการพัฒนางานวิจัย เพื่อขยายองค์ความรู้สู่ความเป็นสากล โดยได้รับทุนสนับสนุนทั้งจากมหาวิทยาลัยและหน่วยงานภายนอกตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณาจารย์ของสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ ได้ดำเนินการวิจัยและนำผลการวิจัยมาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน และการพัฒนาประเทศไปแล้ว ไม่น้อยกว่า 100 เรื่อง การบริการวิชาการแก่สังคม ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญของสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ โดยคณาจารย์ของสาขา มีโอกาสได้รับอนุมัติทุนให้ดำเนินการจัดทำโครงการบริการวิชาการแก่สังคม อาทิ การวิจัยเพื่อพัฒนาชุดฝึกอบรมทางไกล ที่มีสาระแตกต่างกันไปตามแขนงวิชาต่างๆ โครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อบริการวิชาการแก่สังคมโดยตรง แบบไม่อิงการวิจัย ได้แก่โครงการอบรมที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนสำหรับครูประจำการ ซึ่งโครงการดังกล่าว มุ่งเน้นให้บริการวิชาการแก่ครูและบุคลากรประจำการแบบให้เปล่า โดยผู้เข้ารับบริการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โครงการบริการทางวิชาการที่ดำเนินงานร่วมกับสำนักการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อาทิ โครงการอบรมหลักสูตร การเขียนหนังสือราชการ หนังสือโต้ตอบและรายงานการประชุม ที่ดำเนินการจัดฝึกอบรมไปแล้วมากกว่า 140 รุ่น สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ ยังให้ความสำคัญในด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของชาติอย่างดียิ่งเสมอมา โดยการปลูกฝังค่านิยมให้กับนักศึกษา และการให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้นอย่างเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี นอกจากนี้ สาขาวิชายังได้ธำรงรักษาไว้ ซึ่งขนบธรรมเนียมอันดีงามของไทย ในเรื่องการเคารพยกย่องผู้อาวุโส การจัดพิธีไหว้ครู การแสดงมุทิตาจิตต่อครู ตลอดจนผู้เกษียณอายุราชการอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่องมาโดยตลอด
ศึกษาศาสตร์จะเป็นองค์กรชั้นนำในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านการศึกษาให้มีคุณภาพด้วยระบบการศึกษาทางไกล โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและเหมาะสมนะครับ ซึ่งในประเด็นตรงนี้เนี่ยเราก็มององค์กรชั้นนำก็น่าที่จะต้องอยู่ที่การยอมรับของสังคมโดยทั่วไป โดยตั้งเป้าว่าเราน่าจะเป็นท็อป 10 ในส่วนของศึกษาศาสตร์ของประเทศไทยนะฮะซึ่งในแนวดำเนินการเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราน่าจะเป็นไปได้อย่างที่เราคาดหวังนะครับ เพราะว่าเรามีนักศึกษาของเราที่จบไปและมีคุณภาพเป็นจำนวนมากเป็นที่ยอมรับ เรามีครูบาอาจารย์ที่มีความมุ่งมั่น มีความรู้มีประสบการณ์ พร้อมที่จะดำเนินการในการพัฒนาคุณภาพของเรานะฮะ ขณะเดียวกันเราก็คงจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรทั้งหลาย ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ตรงกับความต้องการของ สถานศึกษาหรือองค์กรต่างๆ ที่ใช้ บัณฑิตของเรานะครับ ในส่วนของการพัฒนาครูประจำการ ผมคิดว่าอันนี้เป็นการงานบริการทางวิชาการแก่สังคมที่สำคัญนะฮะเราก็คงจะมุ่งมั่นในการที่จะ พัฒนาให้ตรงกับความต้องการของครูบาอาจารย์ ตรงกับความต้องการของสังคม เราคงจะมีศูนย์ในการพัฒนาบุคลากรเฉพาะทางนะครับ เพื่อที่จะกำหนดหลักสูตรอะไรต่างๆ เราจะต้องมีการวิจัย โดยจะอาจจะตั้งเป็นศูนย์ พัฒนางานวิจัยเฉพาะด้านซึ่งตรงกับศาสตร์ของเราตอบโจทย์ให้กับสังคม ผมคิดว่าในกรณีที่ มันมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการศึกษาเนี่ย ในสิ่งซึ่งสังคมยังคลางแคลงใจหรือไม่มั่นใจ ศึกษาศาสตร์ ซึ่งจริงๆไม่น่าจะเฉพาะของเราอย่างเดียวศึกษาศาสตร์ของประเทศเราเนี่ยน่าจะต้องตอบโจทย์ในประเด็นต่างๆ เหล่านี้ให้กับสังคมได้รับรู้ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ ศึกษาศาสตร์มสธ.น่าจะต้องตระหนักในส่วนตรงนี้ นะครับ ผมคิดว่าต่อไปเนี่ยเราน่าจะต้องมีการสัมมนาหรือการประชุมทางวิชาการอย่างน้อย 2 ปีครั้ง หรือถ้าเป็นไปได้ปีละครั้งในช่วงของการสัมมนาในช่วงของการ งานสถาปนาศึกษาศาสตร์นะครับในช่วงวันที่ 6 ที่ 7 กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยเอาประเด็นข้อค้นพบในการวิจัยที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ต้น แล้วก็ในส่วนของข้อค้นพบในประเด็นของการพัฒนา ซึ่งในส่วนตรงนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยเป็นผู้นำเป็นที่ยอมรับเป็นองค์กรชั้นนำอย่างที่กำหนดไว้ในวิสัยทัศน์นะครับ สุดท้ายการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับการพัฒนาระบบการบริหารจัดการ โดยอาศัยเทคโนโลยี อาศัย ความร่วมมือและยิ่งรัฐบาลมีนโยบายในเรื่องของ digital economy ผมว่าในส่วนของการศึกษาทางไกลของเราจะทำให้ทำได้สะดวกรวดเร็วและราคาถูกมากขึ้น อันนี้คือสิ่งซึ่งคาดหวังโดยอาศัยความร่วมมือและความพร้อมของบุคลากรของเรานะครับ คิดว่า ตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปนี่คือแนวทางนี่คือ สิ่งที่เราได้กำหนดเอาไว้ในวิสัยทัศน์ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดนะครับ
การจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นยุคเศรษฐกิจฐานความรู้ สถานการณ์โลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งแนวคิด ความรู้ กระบวนการเข้าสู่ความรู้ และเทคโนโลยี ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนและสังคม ดังนั้น การจัดการศึกษาจึงควรมีการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะแห่งความเป็นจริงที่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งในกลุ่มประชาคมอาเซียนและของโลก สาขาวิชาศึกษาศาสตร์มีความเชื่อว่า การผลิตบัณฑิตโดยผ่านกระบวนการบริหารจัดการศึกษาของสาขาวิชา การพัฒนาหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพ การพัฒนาสื่อการศึกษาทางไกลที่ทันสมัย จะช่วยให้สามารถสร้างคนที่มีคุณภาพ เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตนี้ได้